เจริญสุขสวัสดิ์พัฒนามงคล จงบังเกิดมีแด่สาธุชนทุกท่านทุกคน วันนี้ก็เข้ามาในพุทธวจนะ ตามรอยธรรม ของพระผู้มีพระภาคเจ้า วันนี้ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย เข้ามาอยู่ในช่อง บรรยายธรรมแห่งนี้ วันนี้ ก็มาบรรยายในเรื่อง ทรงฆ่า ผู้ที่ไม่รับการฝึก พุทธวจนะตามรอยธรรม ทรงฆ่าผู้ที่ไม่รับการฝึก นี่แน่เกสี เกสีเอ๋ย ท่านเป็นคนเชี่ยวชาญการฝึกมาก มีชื่อดัง เราอยากทราบว่า ท่านฝึกมาของท่าน อย่างไรกัน ท่านเกสีตอบว่าข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมฝึกมาชนิดที่ พอฝึกได้ พอฝึกได้ ด้วยวิธีละมุนละม่อมไปบ้าง ด้วยวิธีรุนแรงบ้าง ด้วยวิธีทั้งละมุนละม่อม และรุนแรงบ้าง แล้วแต่ว่าม้าตัวนั้น เป็นม้า ที่มีนิสัยเช่นไร ก็เกสีเอ๋ย ถ้าม้าของท่าน ได้รับการฝึก ทั้งด้วยวิธีละมุนละม่อม ทั้งด้วยวิธีรุนแรง และทั้งด้วยวิธีละมุนละม่อมและรุนแรงรวมกันเล่า ท่านทำอย่างไรกับม้านั้น ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ ย่อมฆ่าม้า ตัวนั้นเสีย เพื่อ มิให้เสียชื่อเสียง แก่ตระกูล แห่งอาจารย์ ของข้าพระองค์ ของข้าพระองค์ พระเจ้า ของข้าพระองค์ ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าเล่า ย่อมเป็นสารถี ฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีใครยิ่งไปกว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงฝึกบุรุษที่ ควรฝึกด้วยวิธีอย่างไรพระเจ้าข้า นี่ท่านเกสีเอ๋ย เราย่อมฝึกบุรุษที่ควรฝึกด้วยวิธีละมุนละม่อม ด้วยละมุนละม่อมละไมบ้าง ด้วยวิธีรุนแรงบ้าง ด้วยวิธีทั้งละมุนละม่อมทั้งละมุนละไม และด้วยการรุนแรงรวมกันบ้างเหมือนกัน นี่ละเกสี ในสามพิธีนั้น วิธีฝึกละมุนละม่อมละไม คือเราพร่ำสอนเขาว่า กายสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของกายสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของมโนผลของวจีสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของมโนสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เทวดาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มนุษย์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ วิธีฝึก ที่รุนแรง คือเราพร่ำบอกเขาว่า กายทุจริตเป็นอย่างนี้ ผลของกายทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของวจีทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ผลของมโนทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นรกเป็นอย่างนี้ กำเนิดเดรัจฉานเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เปรตวิสัยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วิธีฝึกทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันนั่น คือเราพร่ำบอกพร่ำสอนเขาว่า กาย สุจริต ผลของกายสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ กายทุจริต ผลของกายทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีสุจริต ผลของวจีสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ วจีทุจริต ผลของวจีทุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มโนสุจริต ผลของมโนสุจริตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เทวดาเป็นอย่างนี้ มนุษย์เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ นรกเป็นอย่างนี้ กำเนิดเดรัจฉานเป็นอย่างนี้ เปรตวิสัยเป็นอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าบุรุษที่ควรฝึกนั่นไม่รับการฝึก ทั้งด้วยวิธีละมุนละไม ทั้งด้วยวิธีที่รุนแรง และทั้งด้วยวิธีที่ละมุนละไม และรุนแรงรวมกันเล่า พระผู้มีพระภาค จะทรงทำอย่างไร เกสีเอ๋ย ถ้าบุรุษที่ควรฝึก ไม่ยอมรับการฝึกด้วยดี ทั้งสามอย่างนี้แล้ว เราก็ฆ่าเขาเสีย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ปาณาติบาต ย่อมไม่สมควรแก่ พระผู้มีพระภาค มิใช่หรือ แล้วพระผู้มีพระภาคก็ยังตรัสว่า เกสี เราฆ่าเขาเสีย เกสีเอ๋ย ปาณาติบาต ย่อมไม่สมควรแก่เราจริง แต่เราเมื่อบุรุษที่ควรฝึก ไม่ยอมรับการฝึกด้วยวิธีทั้งสามแล้ว เราตถาคตก็ไม่ถือว่าคนคนนั้น เป็นคนที่ควร ว่ากล่าวสั่งสอน อีกต่อไป ถึงแม้เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน ซึ่งเป็นผู้รู้ ก็จะไม่ถือว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ควร ว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไปด้วย เกสี นี่แหละ คือวิธีฆ่าอย่างดีในวินัยของพระอริยเจ้า ได้แก่การที่ตถาคตและเพื่อนผู้ประพฤติ พรหมจรรย์รวมกัน พากันถือว่า บุรุษนี่เป็นผู้ที่ไม่ควร ว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไปดังนี้ ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ก็สาวกของพระโคดมผู้เจริญ เมื่อ พระโคดม ได้กล่าวสอน พร่ำสอนอยู่อย่างนี้ ทุกทุกองค์ ได้บรรลุนิพพาน อันเป็นผลสำเร็จ ถึงที่สุดอย่างยิ่ง หรือว่าบางองค์ ไม่ได้บรรลุ พราหมณ์ คณกะโมคคัลลานะ ทูลถาม พราหมณ์เอ๋ย สาวกของเราแม่เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อย พวกที่ได้บรรลุนิพพาน อันเป็นผลสำเร็จ ถึงที่สุดอย่างยิ่ง บางพวกไม่ได้บรรลุเลย พระโคดมผู้เจริญ อะไรเล่าเป็นเหตุ อะไรเล่าเป็นปัจจัย ที่พระนิพพาน ก็ยังตั้งอยู่ หนทางเป็นที่ ยัง หนทางเป็นที่ยังสัตว์ ให้ถึงนิพพานก็ยังตั้งอยู่ พระโคดมผู้ชักชวน เพื่อการ ดำเนินไปก็ยังตั้งอยู่ ทำไมน้อยพวก ที่บรรลุ และบางพวกไม่บรรลุ นี่แหละพราหมณ์เอ๋ย เราจักย้อนถาม ท่านในเรื่องนี้ ท่านจงตอบตามควร ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในหนทางไปสู่เมือง ราชคฤห์ มิใช่หรือ มีบุรุษ ผู้จะไปเมืองราชคฤห์ เขามาหาและกล่าวกับท่านว่า ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าปรารถนาจะไปเมืองราชคฤห์ ขอท่านจงบอกทางไปเมืองราชคฤห์แก่ข้าพเจ้าเถิด ท่านก็จะกล่าวกับบุรุษนั้นว่า มาสิท่าน ทางนี้ไปเมืองราชคฤห์ ไปได้ครู่หนึ่ง จักพบบ้าน ชื่อโน่น แล้วจักเห็นนิคมชื่อโน่น จักเห็นสวนและ ป่าอันน่ารื่นรม จักเห็นภูมิภาคอันน่ารื่นรม เห็นสระโบกกรณีอันน่ารื่นรมของเมืองราชคฤห์ดังนี้ บุรุษนั่น อันท่านพร่ำบอก พร่ำชี้ให้อย่างนั้นอย่างนี้ ก็ยังถือเอาทางผิด กลับหลังตรงข้ามไป ส่วนบุรุษอีกคนหนึ่ง อันท่านพร่ำบอก พร่ำชี้อย่างเดียวกัน ไปถึงเมืองราชคฤห์ได้โดยสวัสดี พราหมณ์เอ๋ยอะไรเล่าเป็นเหตุอะไรเล่าเป็นปัจจัย ที่เมืองราชคฤห์ก็ยังตั้งอยู่ หนทางสำหรับไปเมืองราชคฤห์ก็ยังตั้งอยู่ ท่านผู้ชี้บอกก็ยังตั้งอยู่ แต่ทำไมบุรุษผู้หนึ่ง กลับ หลัง ไปผิดทาง ส่วนบุรุษอีกคนหนึ่งไปถึงเมืองราชคฤห์โดยสวัสดี พระโคดมผู้เจริญในเรื่องนี้ข้าพเจ้าจักทำอย่างไร ก็จักทำอย่างไรได้เล่า เพราะข้าพระองค์ข้าพเจ้าเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น พราหมณ์ ชั้นใดก็ชั้นนั้น ที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ ทางเป็นเครื่องถึงพระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ เราผู้ชักชวนก็ยังตั้งอยู่ แต่สาวกของเราแม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อย พวกได้บรรลุนิพพาน อันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง บางพวกไม่ได้บรรลุเลย พราหมณ์เอ๋ย ในเรื่องนี้เราจะทำอย่างไรได้เล่า เพราะเราเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น นี่แหละโยมสาธุชนทั้งหลาย พระพุทธองค์เป็นผู้แค่บอกทาง เข้าไป ถึงนิพพานเท่านั้น วันนี้ก็สมควรแก่เวลา ขอ หยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจริญพร